ตอนนี้เราได้ทำการปลดปลั๊กตรงถังน้ำมันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะมาถกตัวสายไฟออกมาเอาถกมาเลย ไล่ออกมาหมดเลยเอาออกมาเลยทั้งมัดทั้งยวงเลย นะฮะ อันนี้ก็คือตัวส่วนมัดสายไฟที่ต่อจากตรงหัวเก๋งนะ มาเป็นมัดแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือมัดสายไฟนะที่เราจะทำการถอดเปลี่ยนนะฮะ นี่ อันนี้คือมัดสายไฟที่เราทำการถอดเปลี่ยนนะอันนี้เป็นสายผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำตัวชุดมัดสายไฟนะเข้าไปติดตั้งที่ตัวรถกันนะฮะ เอามัดสายไฟนี้ไปติดตั้งที่ตัวรถกันนะครับผม มันก็จะมาทั้งมัดใหญ่มัดยาวแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็สอดใส่ร้อยไปตามตัวถังรถนะฮะร้อยไปตามตัวถังรถนั่นเองนะครับผม ฟอร์ด เรนเจอร์ mc นะฮะ มาด้วยปัญหานะปัญหาอะไรมาดูกัน ปัญหาของเขาคือเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะไฟ ABS โชว์นะฮะแล้วก็ไฟ ไอถุงลมมันจะกระพริบนะพอกระพริบเสร็จสักพักเดี๋ยวมันจะติดค้างเลยนะไอไฟรูปถุงลม รูปแอร์แบ็กอะนะถุงลมนี่ก็คือแอร์แบ็กเนี่ยแหละฮะ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะเจ้าของแจ้งว่าไฟ ABS โชว์กับไฟ ถุงลมนะฮะโชว์ นะฮะเดี๋ยว นะฮะเราจะมาทำการตรวจสอบตรวจเช็คซิว่า ไอตัว ไฟ ABS ที่มันโชว์นะฮะมันโชว์เพราะอะไรกันนะทำไม ABS ถึงโชว์มีสายไฟขาดหรือเปล่านะหมากัดสายไฟไหมซึ่งปกติก็จะเจอบ่อยๆว่า หมากัดสายไฟนะหมากัดตัวสายไฟขาดนะหมากัดตัวสายไฟด้านหลังขาดหมาชอบมุดลงไปนอนใต้ท้องรถนะผมว่าหลายๆท่านก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราเป็นการตรวจสอบตรวจเช็คนะว่ามีสาย ABS นะเส้นใดเส้นหนึ่งขาดหรือเปล่าหรือถ้าไม่ขาดเกิดจากอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาทำการ ตรวจสอบตรวจเช็คดูกันนะตอนนี้ก็เห็นไหมไฟถุงลมติดค้างโชว์เลยทีนี้มันจะกระพริบอยู่ตอนจังหวะที่สตาร์ทเครื่องมันจะกระพริบก่อนแล้วมันก็จะติดค้างโชว์เลยส่วนไอ้ไฟ ABS เนี่ยติดค้างโชว์ตลอดเวลานะครับผม คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการเอาโน้ตบุ๊กนะเอาโปรแกรมมาทำการเสียบเช็คนะหาโค้ด ปัญหานะเพราะมันมีไฟ ABS โชว์อยู่นะฮะก็หลายๆครั้งนะที่เราเคยแจ้งไปแล้วว่าถ้า นะฮะถ้ามันมีไฟโชว์เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือต้องมีตัวโน้ตบุ๊กมีโปรแกรมในการสแกนหาโค้ดปัญหาซึ่งพอเราสแกนมาแล้วก็เจอโค้ดที่มันเป็นโค้ดปัญหาที่ทำให้ตัว ไฟ ABS โชว์ก็ C03003A นะ Right Rear Wheel Speed Sensor นะก็คือเซ็นเซอร์มีปัญหาที่เซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะด้านหลังขวานะกับอีกโค้ดหนึ่งนะที่เป็นโค้ดปัญหา นะก็คือในส่วนของ C0037 Left Rear Wheel Speed Sensor ก็คือเซ็นเซอร์ด้านหลังซ้ายนะตามโค้ดที่น่าจะเป็นที่มันฟ้องอยู่นะครับผมนะฮะ ก็คือเซ็นเซอร์ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะฮะมีปัญหานะทีนี้จะมีปัญหาจากอะไรนั้นนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปไล่ดูนะอันนี้คือเป็นการดูข้อมูลเบื้องต้นนะเบื้องต้นก่อนว่า โค้ดหรือว่าไฟที่มันโชว์เนี่ยมันฟ้องเกี่ยวกับโค้ดปัญหาอะไรนะฮะบ่งบอกนะเอาเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการตรวจเช็คก่อนนะฮะจะได้ แคบนะเมื่อเรารู้โค้ดการค้นหามันก็จะแคบลงนะเจาะจงได้ตรงจุดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปหาค้นหาคำตอบกันนะว่าไอเซนเซอร์ซ้ายขวามันมีปัญหาแบบไหนยังไงกันนะครับผม ผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการถกชุดสายไฟนะทั้งหมดเลยนะ ที่เป็นสายไฟที่ต่อมาจากนู่นเลยจากปั๊ม ABS เลยนะไล่ยาวมานี่เลยผ่านตัวรถนี่เลยนะฮะ ผ่านตัวรถนี่เข้ามาเลยนะสายไฟมันจะลากเข้ามานี่นะฮะมานี่แล้วก็มาโผล่ออกอยู่นี่นะฮะเป็นมัดเลยเป็นสายไฟทั้งมัดทั้งชุดของมันเลยนะฮะแล้วเราก็ได้ทำการนะ ลองเอามิเตอร์เช็คดูปรากฏว่า สายไฟนะที่ จิ้มเลย ที่มันมาที่ตัวปลั๊ก ABS ที่จะไปต่อเข้ากับตัวสาย ABS น่ะมันมีติดอยู่แค่ เส้นเดียวก็คือมีสายไฟที่ใช้งานได้แค่เส้นเดียวนะฮะอันนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์ ABS ตัวเซ็นเซอร์ไม่เสียนะฮะตัวเซ็นเซอร์ไม่เสียไม่เป็นไรไม่มีรอยกัดนะที่ผมบอกไว้ทีแรกว่าหมากัดสายหรือเปล่าอะไรเงี้ยหมาไม่ชอบมากัดสาย ABS พวกนี้แต่ตัวเนี้ยสาย ABS ทั้งซ้ายและขวานะฮะไม่มีรอยหมากัดนะสาย ABS ปกติไม่เสียที่เราบอกว่าไม่เสียเพราะ เราได้ลองเอาสาย ABS นะ มาลองสับดูแล้วก็ยังมีไฟ ABS โชว์เหมือนเดิมเราถึงได้ตัดสินใจรื้อชุดสายไฟนี้ลงมาทำการตรวจเช็คก็ปรากฏว่า มันมีไฟมาแค่สายมันมี2ขั้วนะขั้วหนึ่งสายไฟ2เส้นอีกขั้วก็อีก2เส้นมันมีสายไฟที่ใช้งานได้คือสายไฟไม่ขาดนะแค่เส้นเดียวนะอีก3เส้นไม่มีสัญญาณมาใช้มิเตอร์ในการตรวจเช็คตรวจวัดนะฮะถึงรู้ได้ว่า สายไฟน่าจะขาดในนะฮะสายไฟน่าจะขาดใน ก็คือจากการตรวจเช็คนะฮะเนี่ยที่เราเอามิเตอร์จิ้มเป็นช่วงๆนะเราตรวจเช็คเป็นช่วงๆไอชุดด้านในนะชุดด้านในที่ต่อมาจากตัวปั๊ม ABS มาเข้าห้องโดยสารด้านหน้าจะมีปลั๊กหนึ่งก็เช็คแล้ว แล้วก็จากปลั๊กตรงเนี้ยมาจนถึงปลั๊กเนี้ย นะเราก็ทำการตรวจเช็คแล้ว ก็มีไฟมาครบเหลือแค่ปลั๊กเนี้ย ที่ปลั๊กเนี้ยมันจะมาเชื่อมต่อกับปลั๊กนี้นะฮะ ปลั๊กนี้จะมาเชื่อมต่อปลั๊กนี้นะเพื่อออกมาด้านท้ายรถมาต่อเข้ากับตัวเซ็นเซอร์ไอ้ปลั๊กนี้แหละที่มีปัญหาสายไฟมัดเนี้ยแหละที่มีปัญหาที่มันไม่มีสัญญาณไฟมานะฮะ เนี่ย คือปลั๊กเส้นนี้นะจะมาที่มัดนี้ทั้งหมดเลยมัดสายไฟพวกนี้ทั้งหมดเลย จากการตรวจเช็คปรากฏว่ามีสัญญาณไฟมาแค่เส้นเดียวมีเส้นไหนไม่รู้ จิ้มดูดิ มีสัญญาณไฟมาแค่เส้นเดียว เนี่ยเส้นเนี้ยดังเนี่ยเส้นเนี้ยปลั๊กเนี้ย ปลั๊กนี้เส้นสี น้ำตาลเขียวนะดัง ส่วนอีก3เส้นเนี่ย1 2 3เส้นเนี้ยไม่ดังเลยก็แสดงว่ามีสายไฟที่มันขาดในนะมีสายไฟที่มันขาดในชุด มัดสายไฟเส้นเมนหลักนี้นะฮะ ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วว่า น่าจะมีชุดสายไฟที่มันขาดในนะเลยทำให้ สัญญาณมันไม่ครบก็เป็นเหตุให้ตัว ไฟ ABS โชว์นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นการตรวจเช็คตรวจสอบนะฮะตรวจเช็คตรวจสอบทีนี้ เราก็จะต้องทำการ เปลี่ยนสายไฟใหม่นะฮะ หลังจากที่มีการตรวจสอบตรวจเช็คเรียบร้อยก็ปรากฏว่า สายไฟนะมัดนี้นะ มัดนี้น่าจะมีการขาดในนะน่าจะมีการขาดด้านในนะทำให้ไม่มีสัญญาณมานะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราคงต้อง สั่งชุดมัดสายไฟนะฮะมาเปลี่ยนใหม่นะฮะโดยการรื้อจากของเดิมออกมาหมดเลยนะแล้วก็สั่งชุดมัดสายไฟชุดใหม่มาเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะฮะเปลี่ยนทั้งมัดเปลี่ยนทั้งชุดเลยมันจะมาเป็นมัดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยมัดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะคือเปลี่ยนทั้งชุดเปลี่ยนทั้งมัดเลยก็คือต้องเลาะออกมาหมดเลยนั่นแหละที่มันวิ่งตามแชสซีรถมานะคือต้องเลาะลงมาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมสำหรับชุดสายไฟก็คือตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วว่าทำไมถึงรถคันนี้ไฟ ABS โชว์นะส่วนในไฟถุงลมเนี่ยเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนึงนะเอาเป็นเรื่องเป็นทีละเรื่องทีละอย่างก่อนนะแก้ปัญหาเรื่องไอ้ไฟ ABS นี่โชว์ก่อนนะเราก็ ดำเนินการ ค้นหานะสืบเสาะจนรู้ว่ามีสายไฟมันขาดในนะของมัดสายไฟที่ต่อมาที่ตัวปลั๊ก ABS ด้านหลังนะครับผมมันจะมาจะเป็นมัดเป็นชุดเงี้ยเดี๋ยวเราจะทำการนะฮะเปลี่ยนนะโดยการต้องเบิกอะไหล่ตัวใหม่มาใหม่นะเบิกชุดสายไฟมาใหม่นะฮะเบิกชุดสายไฟใหม่มาเพื่อมาเปลี่ยนไอ้เจ้ามัดสายไฟมัดนี้นะทั้งหมดเลยทั้งมัดเลยนะครับผม การที่จะเลาะสายไฟออกก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะเพราะว่า มันจะมีปลั๊กเส้นหนึ่งนะที่มันเข้าไปที่ตัวปั๊มติ๊กตรงถังน้ำมันอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุให้ต้องหย่อนถังน้ำมันลงมาไม่งั้นเราจะปลดปลั๊กไม่ได้นะฮะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะในการที่จะ เลาะเอาตัวชุดมัดสายไฟนี้ออกนะฮะชุดเลาะเอาตัวสายไฟนี้ออกนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะมันดันมีสายไฟเส้นหนึ่งนะเข้าไปที่ตรงปั๊มติ๊กอยู่ในถังน้ำมันนู่นน่ะ มันก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องหย่อนตัวถังน้ำมันลงนะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมนะฮะในการที่จะเลาะเอาตัวสายไฟเส้นที่มีปัญหาออกมานะครับผมนะฮะ ก็คือมันติดไอ้สายไฟเส้นนี้นะฮะสายไฟเส้นนี้ที่มันจะเข้าไปที่ ปั๊มติ๊กนะตรงถังน้ำมันนะฮะเนี่ย มันจะค่อนข้างยุ่งยากในการที่จะถอดนะฮะเนี่ย มันจะมีปลั๊กไปที่ไหนเห็นไหมปลั๊กเนี่ยปลั๊กอันนั้นแหละฮะที่เราต้องถอดนะฮะ ไม่ถอดไม่ได้ไม่ถอดมันก็เอาออกมาทั้งมัดไม่ได้นะฮะ ก็คือติดอยู่ตรงเนี้ย นะฮะค่อนข้างยุ่งยากเลยทีเดียวนะครับผมในการทำงานนะฮะ มันแคบ ต้องห้อยถังน้ำมันลงมานะฮะต้องห้อยถังน้ำมันมาไม่งั้นมันก็ถอดไม่ได้ นะครับผมถอดไม่ได้เลย ตอนนี้เราได้ทำการปลดปลั๊กตรง ถังน้ำมันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะมาถกตัวสายไฟออกมาเอาถกมาเลย ไล่ออกมาหมดเลยเอาออกมาเลยทั้งมัดทั้งยวงเลย นะฮะ อันนี้ก็คือตัวส่วนมัดสายไฟที่ต่อจากตรงหัวเก๋งนะ ด้านท้ายของหัวเก๋งแล้วก็ออกมาที่ด้านท้ายรถตรงบริเวณ แชสซีมา ด้านท้ายนะก็จะมาถึงพวกไฟพวกนี้หมดสาย ABS หมดเนี่ยมันจะมาเป็นเส้นแบบนี้เลยนะฮะ เส้นยาวแบบนี้เลยนะฮะ มาเป็นเส้นมาเป็นมัดแบบนี้เลย นะครับผม มาเป็นมัดแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือมัดสายไฟนะที่เราจะทำการถอดเปลี่ยนนะฮะ นี่ อันนี้คือมัดสายไฟที่เราทำการถอดเปลี่ยนนะอันนี้เป็นสายเก่าที่เราเพิ่งถอดมาจากรถนะฮะ ส่วนนี้เป็นมัดใหม่นะที่เราได้ทำการเบิกมาแล้วสั่งมาแล้วอันนี้เป็นอะไหล่แท้ศูนย์นะฮะเป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์เลยมัดใหม่เลยนะอะไหล่แท้ศูนย์เลยเบิกจากฟอร์ดเลยนะครับผม ไอ้สายไฟเป็นนี่แหละ ก็คือมัดเดียวกันเบอร์เดียวกันเพราะว่าเราเอาเลขตัวถังไปเบิกนะฮะเอาเลขตัวถังไปเบิกเลยนะก็เป็นมัดสายไฟสำเร็จรูป ของทางฟอร์ดเลยนะฮะซึ่งเราจะเปลี่ยนไอ้มัดเนี้ยทั้งมัดเลยนะครับผมนะฮะ ก็คือมันขาดตรงเส้น ABS นะฮะ มันขาดไป3เส้นมันจะมีทั้งหมด4เส้นนะแต่มันไฟมันมาแค่เส้นเดียวนะตามที่เราเช็คไว้ก็คือหมายว่ามันมีสายไฟขาดอยู่ด้านในนะฮะขาดอยู่ด้านในนี้นะฮะสัญญาณไฟมันก็เลยไม่มานั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะนำตัวชุดสายไฟชุดใหม่นะเข้าไปติดตั้งเราก็จะมาทำการเทสดูว่าสัญญาณไฟมันมาหรือเปล่านะก็คือเช็คความต้านทานมันลองจิ้ม ดังแล้วนะ
อ่ะที่สอง
ไป ดังแล้วนะสองขั้ว
ตัวสาม มาที่เครื่อง
ดังแล้วนะสามขั้ว
ตัวหนึ่ง
ดังครบทั้งสี่ขั้วทั้งสองปลั๊กนะฮะก็คืออันนี้แหละคือปลั๊กที่มันจะไปต่อเข้ากับตัว เซนเซอร์ ABS ที่ล้อนะฮะก็คือสองเส้นนี้แหละเมื่อกี้เราทำการเช็คแล้วนะว่าสัญญาณไฟมาปกติแล้วนะสัญญาณไฟมาปกติมีไฟวิ่งมาที่ตัว ปลายของตัว ข้อต่อนี้แล้วนะฮะเช็คเรียบร้อยอันนี้คือมัดใหม่นะฮะเป็นสายไฟชุดใหม่มัดใหม่ที่เราเบิกมาเป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์เลยนะที่จะเอามาใส่เปลี่ยนแทนไอตัวมัดเดิมนะตัวมัดเดิมที่มันสัญญาณมันขาดนะ มันน่าจะขาดในฮะเพราะว่า ดูจากร่องรอยภายนอกแล้วก็ไม่มีจุดที่มีสายไฟมันถลอกหรือขาดตรงไหนเลยก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวสายไฟที่มันขาดข้างในตัวมัดนี่เองนะฮะมันก็เลยไม่เห็นมีรอยถลอกรอยขาดตามมัดไฟเลยนะก็คือเป็นลักษณะของสายไฟที่มันขาดในนั่นเองนะครับผม
เงียบ
อันนี้เราก็จะมาทำการเช็คตัวสายเก่าอีกครั้งหนึ่งนะว่ามีเสียงหรือเปล่า
อะไรไม่สอง สาม สี่ย้าย
ปลั๊กใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่
ไปอีกปลั๊กหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่
ไปอีกปลั๊กหนึ่ง
หนึ่ง
เนี่ยมันดังแค่ปลั๊กเดียวนะฮะเนี่ยดังจิ้มจิ้มจิ้ม เนี่ยมันดังแค่ปลั๊กเดียวนะมันดังแค่สายไฟเส้นเดียวนะสายไฟเส้นเดียวนะก็คือมันขาดไปพอละมันขาดไป3เส้นนะฮะมันก็เลยทำให้สัญญาณไฟ ABS มันโชว์นั่นเองนะฮะเนื่องจากมันมีสายไฟขาดในแน่นอน 1,000,000% นะเพราะเราจิ้มหลายรอบแล้วนะจิ้มหลายรอบแล้วแต่มัดใหม่มานี่เราจิ้มปุ๊บก็มาครบทั้ง4เส้นทั้ง2หัวปลั๊กเลยนะฮะก็มีสัญญาณไฟ มาครบนะฮะ ก็คือลักษณะแบบนี้คือ เราเช็คเสียบเช็คความต้านทานมันนะเช็คความต้านทานว่าสายไฟ มันมีการเชื่อมต่อเนื่องกันหรือเปล่านะถ้ามันขาดด้านใน นะมันขาดช่วงมันก็จะไม่มีสัญญาณตีให้เราได้ยินนะฮะอันนี้คือเป็นการเช็คความต้านทานว่ามีสายไฟขาดในหรือเปล่านะฮะซึ่งไอ้เจ้ามัดนี้ของเก่าเนี่ยสายไฟมันขาดในมัน มีติดแค่เส้นเดียวนะมันมีเสียงดังแค่เส้นเดียวอีก3เส้น อีก3เส้นไม่ดังนะฮะ ผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำตัวชุดมัดสายไฟนะเข้าไปติดตั้งที่ตัวรถกันนะฮะ เอามัดสายไฟนี้ไปติดตั้งที่ตัวรถกันนะครับผม มันก็จะมาทั้งมัดใหญ่มัดยาวแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็สอดไต่ร้อยไปตามตัวถังรถนะฮะร้อยไปตามตัวถังรถนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นสายไฟชุดใหม่มัดใหม่แล้วนะ สายไฟชุดใหม่มัดใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับผม ก็ร้อยกลับเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้ของใหม่มัดใหม่ชุดใหม่ นะฮะ ก็ร้อยกลับไปในตำแหน่งเดิมมันนั่นแหละแล้วก็มาเสียบเข้ากับปลั๊กฝั่งนี้นะฮะมาเสียบเข้ากับปลั๊กฝั่งนี้ที่เป็นปลั๊กมาจากในตัวรถนะฮะสายไฟเขาจะแบ่งเป็นท่อนๆนะมันไม่ได้แบบเป็นเส้นเดียวยาวตั้งแต่หัวจนท้ายนะฮะมันจะแบ่งเป็นท่อนๆแบ่งเป็นช่วงๆนะฮะเพื่อให้ง่ายต่อการ service นะ มัดไหนเสียหายก็เปลี่ยนเฉพาะมัดนั้นนะ service เฉพาะมัดนั้นนั่นเองนะฮะ มันไม่ต้องเปลี่ยนทีเดียวยกทั้งเส้นยกทั้ง มัดตั้งแต่หัวยัดท้ายนะฮะ มันจะแบ่งเป็น3ช่วงนะช่วงท้ายรถช่วงในหัวเก๋งแล้วก็ช่วงในห้องเครื่องนะ ลักษณะของสายไฟเขาจะแบ่งเป็นช่วงๆเป็นมัดๆแบบนี้นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นการติดตั้งนะชุดสายไฟชุดใหม่เข้าไปนะแล้วเดี๋ยวก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่า ไฟนะมันจะหายโชว์หรือเปล่านะครับผม และสิ่งที่เรามั่นใจว่าสายไฟเส้นเก่าเนี่ยมัดเก่าชุดเก่าเนี่ยมันขาดในเพราะว่า เราได้ทำการลองจ้ำสายระหว่างหัวกับด้านท้ายนะแล้วก็ลองเสียบกลับไปลองสตาร์ทเครื่องปรากฏว่าไฟ ABS นะฮะมันก็ดับนะฮะเราถึงได้มั่นใจว่าชุดสายไฟมันขาดในนะก็คือจ้ำตั้งด้านหัวเนี่ยมีรอยที่ผมปอกสายไฟไว้สำหรับในการที่จะจ้ำก็คือเอาสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะฮะมาจ้ำทั้ง4เส้นเลยนะฮะมาจ้ำที่ด้านปลายทั้ง4เส้นเลยนะครับคือด้านปลายกับด้านหัวแล้วก็ลองเอาปลั๊กพวกนี้เสียบกลับไปที่ตัวรถนะฮะทั้งหมดแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ปรากฏว่าไฟ ABS ก็ดับไปเลยนะฮะดับหายไปเลยดับไฟไม่โชว์อีกเลย ก็เลยเป็นสิ่งที่เรามั่นใจว่าสายไฟด้านในเนี่ยชุดสายไฟมัดด้านในเนี่ยมันขาดนั่นเองนะครับเราถึงได้กล้า สั่งชุดสายไฟมัดใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะคือมีการตรวจเช็คมีการตรวจสอบแล้วนะเราไม่ได้ใช่ว่ามั่วๆทำนะฮะทุกอย่างมันจะต้องมีขั้นตอนในการตรวจเช็คในการพิสูจน์ให้ได้นะฮะซึ่งเราก็ทำแล้วนะฮะปรากฏว่ามันเป็นที่ตัวมัดสายไฟชุดสายไฟชุด ในสายไฟเนี่ยมันขาดในจริงๆนะฮะมันก็เลย ทำให้มีไฟโชว์นั่นเองนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการประกอบตัวมัดสายไฟชุดสายไฟชุดใหม่เข้าไปที่ตัวรถนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการนะฮะติดตั้งสายเส้นใหม่นะสายไฟเส้นใหม่เรียบร้อยนะต่อกับตัวปลั๊ก เดิมเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือในส่วนของปลั๊กเดิมมันนะฮะที่อันนี้ปลั๊กฝั่งเนี้ยคือฝั่งที่มาจาก ในหัวเก๋งในตัวรถส่วนในฝั่งเนี้ยเป็นเส้นใหม่นะที่เราเดินนะฮะที่เราเดินใหม่แล้วนะฮะนี่ อันนี้คือเป็นสายไฟชุดใหม่นะเส้นใหม่หมดแล้วนะฮะ เส้นใหม่หมดแล้วนะครับผมนะฮะ เส้นใหม่หมดแล้วนะมาถึงฝั่งนี้นะมัน จะทอดยาวมาทั้งแชสซีรถเลยนะฮะสำหรับตัวสายไฟชุดเส้นใหม่นี้นะครับผมนะติดตั้งนะใหม่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของชุดสายไฟเก่า นะชุดสายไฟเก่านะฮะ ที่มีปัญหาเรื่องมันขาดข้างในนะแล้วมันทำให้ตัว ไฟ ABS โชว์ไฟถุงลมโชว์นะครับผม ติดตั้งชุดสายไฟใหม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปทำการลอง สตาร์ทดูนะว่า ไฟนะฮะABS กับไฟถุงลมนะจะโชว์อีกหรือเปล่านะหลังจากที่มีการเปลี่ยนชุดสายไฟใหม่นะอันนี้เป็นเส้นใหม่แล้วนะยาวมาจากข้องต่อนู่นแล้วก็ไล่ตามเชสซีนี่มาเรื่อยๆเลยนะมาฝั่งนี้แล้วก็มาออกฝั่งนี้ด้วยนะฮะ สำหรับชุดสายไฟนะเดี๋ยวเราลองไปทำการ นะ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูดีกว่านะว่า ไฟนะต่างๆนะ ABS กับถุงลมมันยังจะโชว์อีกหรือเปล่านะครับผม ผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำการลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะว่าไฟ ABS กับไฟถุงลมมันจะหายไปหรือเปล่าหลังจากที่เราเปลี่ยนมัดไฟชุดสายไฟเรียบร้อยแล้วสตาร์ท อ้าวสตาร์ทเครื่องยนต์มาแล้ว ไม่โชว์แล้วนะฮะไฟ ABS กับไฟถุงลมไม่โชว์แล้วนะหายแล้วแสดงว่าเราแก้ไขได้ตรงจุดนะฮะเพราะว่าก่อนที่เราจะทำการแก้ไขหรือทำการสั่งชุดสายไฟมาเราได้ทำการเช็คตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าชัวร์แน่ๆว่าเป็นที่สายไฟมันขาดข้างในนะเราถึงกล้าที่จะสั่งตัว ชุดสายไฟมัดสายไฟมาเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เพราะว่าเส้นหนึ่งหลายตังค์นะไม่ใช่ถูกๆนะฮะอันนี้คือเรามีการตรวจสอบตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะเรามั่นใจแล้วนะก็คือสายไฟมันขาดในละแต่ไม่รู้ว่าขาดด้วยเพราะเหตุอะไรนะฮะอันนี้เราก็ไม่อาจจะรู้ได้นะแต่ชัวร์ว่ามันขาดข้างในนั่นแหละชุดสายไฟมัน ขาดออกจากกันมันไม่ครบวงจรมันก็เลยทำให้ตัวไฟ ABS กับไฟถุงลมโชว์นะทีนี้พอไฟ ABS หายไฟถุงลมก็หายไปด้วยเลยนะโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปติดตามแก้ไขเรื่องไฟถุงลมอีกนะฮะ หายเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมนะฮะก็จบไปนะสำหรับ เรนเจอร์คันนี้นะที่มาด้วยเรื่องไฟ ABS โชว์นะฮะ ไฟ ABS โชว์กับไฟถุงลมโชว์นะฮะตอนนี้แก้ไขให้เรียบร้อยนะ เปลี่ยนชุดมัดสายไฟชุดใหม่นะท่อนหลังก็ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยไฟไม่มีไฟ ABS กับไฟถุงลมโชว์อีกแล้วนะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะสำหรับ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะที่มาด้วยเรื่องของไฟ ABS โชว์กับไฟถุงลมโชว์ขณะที่สตาร์ทเครื่องยนต์นะหรือเครื่องยนต์ติดขึ้นมานะจากการตรวจสอบตรวจเช็คก็พบว่า ชุดสายไฟนะมันขาด ในส่วนของชุดสายไฟมัดด้านหลังที่มาที่ท้ายรถหรือตรงที่ท้ายกระบะนะเราก็ได้ทำการสั่งตัวมัดสายไฟหรือชุดสายไฟชุดใหม่มาเปลี่ยนนะอันนี้ก็คือเป็นชุดสายไฟมัดสายไฟชุดใหม่เรียบร้อยแล้วนะที่เราเปลี่ยนไปนะเป็นชุดใหญ่ชุดยาวมาเลยนะครับผมนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะแก้ไขได้ตรงจุดงานก็จบปัญหาก็จบนั่นเองนะครับผมก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของ มัดไฟหรือชุดสายไฟชุดเก่านะที่มีปัญหาเรื่องมันขาดข้างในนะครับผม เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะสำหรับการแก้ปัญหารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะ คันนี้นะครับผมนะอันนี้ก็คือชุดสายไฟชุดใหม่แล้วนะที่เราเปลี่ยนเข้าไป นะมันจะมาต่อเข้ากับปลั๊กตรงนี้นะครับผมนะปลั๊กนี้ก็จะไปต่อที่ห้องโดยสารไปจนถึงปั๊ม ABS อีกทีหนึ่ง นะครับผม จบเรียบร้อยนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงการรักษารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ และก็ Mazda BT 50 Pro นะครับ นะทั้งเครื่อง 2.0 2.2 แล้วก็ 3.2 คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ